ครับหลังจากที่ราคาทองคำลงไปทำจุดต่ำสุดที่ 1,654 เหรียญเมื่อวานนี้ วันนี้แนวโน้มเป็นอย่างไรต่อครับ หลังจากทำจุดต่ำแน่นอนครับพอมันเป็นจุดต่ำมันก็ต้องมีการเด้งตัวขึ้นมา การดีดตัวขึ้นของราคาทองคำบอกแนวโน้มว่าเป็นการเด้งขึ้นหรือเป็นการกลับตัวขึ้น ตรงจุดเหล่านี้ครับ เราสามารถใช้ทฤษฎีดาว Dow Theory ในการที่จะมองหาแนวโน้มต่างๆเหล่านั้น เราจะหาจุดต่ำได้ก็ด้วยดาว เราจะหาจุดกลับตัวด้วยก็ได้ก็ด้วย Dow Theory ครับ ดังนั้นตรงนี้ครับเราจะสามารถหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยทฤษฎีดาวหรือ Dow Theory นั่นเอง วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องนี้ครับ ด้วยหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธของเรานะครับ ก็จะมี 5 เทคนิคอยู่ในนี้ ทฤษฎีดาวเป็นหนึ่งในเทคนิคนั้นครับ อยู่ในหน้าที่ 38 อยู่ในหน้าที่ 38 นะครับ เราก็จะสามารถเรียนรู้กับทฤษฎีดาวหรือ Dow Theory ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นทฤษฎีที่เก่าแก่ที่สุดในโลกแล้วนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็น่าจะแบบเกือบๆอ่ะ ผมว่าน่าจะเก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็เป็นพื้นฐานของทุกๆตำราที่นำมาประยุกต์เป็นเทคนิคอลในปัจจุบัน เป็นอินดี้ในปัจจุบันต่างๆ ก็มาจากทฤษฎีดาวทั้งนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็น Elliott Wave Trend Line Fibonacci หรือเทคนิคอินดี้อื่นๆ ก็ประยุกต์ใช้มาจากทฤษฎีดาวแทบทั้งสิ้นนะครับ มีพื้นฐานมาจากสิ่งนี้แทบทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องมาเรียนรู้กับสิ่งนี้ สิ่งนี้มีความพิเศษอย่างไร จะสามารถดูแนวโน้มได้จริงเหรอ ในเมื่อมันเก่าแก่มากอ่ะ มันเก่ามาก มันแก่มากเนี่ย มันยังจะใช้ได้อยู่เหรอ สนิมขึ้นไปแล้วหรือยัง บางท่านอาจจะถามแบบนี้นะครับ อลูมิเนียมอลลอยครับ ไม่มีสนิมเกาะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ครับ ยังคงศักดิ์สิทธิ์ ทฤษฎีนี้ยังคงศักดิ์สิทธิ์ ยังคงใช้ได้ดี เพียงแค่ว่าตัวเราใช้เป็นไหม หลักการต่างๆ เรานำไปใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ตรงจุดนี้ครับ มันจึงมีความสำคัญ แล้วก็ที่สำคัญคือมันใช้ง่ายมาก หลักการของทฤษฎีดาวสามารถนำไปใช้ได้ง่ายจริงๆครับ ใครที่ไม่เป็นเทคนิคอลเลย เรียนรู้วันนี้ท่านจะสามารถเทรดลงทุนกับตลาดได้ด้วยทฤษฎีดาวเพียงตัวเดียวเลยครับ ตรงนี้หลายๆท่านอาจจะไม่รู้ แต่วันนี้คนที่เข้ามาเรียนฟรีๆกันที่หน้าเพจเฮียยุทธ The Search เทรดทองในวันนี้จะได้เรียนรู้ในสิ่งนั้นครับ ยินดีด้วยครับกับทุกๆท่านไปกันเลยครับ ไปดูว่าทฤษฎีที่เก่าแก่ที่สุดในโลก จะสอนเราได้อย่างไรบ้าง มันง่ายจริงเหรอ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ มันง่ายจนกระทั่งไม่ต้องรู้อะไรก็สามารถเรียนรู้ได้จริงๆเหรอ เราไปดูด้วยกันครับ วันนี้เราจะเรียนกันฟรีๆที่หน้าเพจนะครับ วันที่ 28 ตุลาคม 2565 ครับ เราก็เปิดมาแล้วครับ ทีนี้พอเราเปิดมานะครับ ด้วยทฤษฎีดาวจะบอกอะไรกับเราบ้าง เปิดมาที่กราฟราย day ครับ เราจะเรียนรู้ใน time frame เล็กๆนะครับ ราย week ราย month เรายังไม่ต้องไปเรียนรู้ก็ได้นะครับ เราเรียนรู้ด้วยกราฟราย day เราจะเห็นว่า ทฤษฎีดาวบอกกับเราว่าถ้า เมื่อไหร่ก็ตามครับ ตลาดทำ higher high ทำ lower low นั่นหมายถึงแนวโน้มจะมีการเปลี่ยนแนวโน้ม แต่ higher high หรือ lower low ของราคาสินค้าตัวนั้นจะต้องเป็น high ที่มีนัยยะสำคัญ แล้วก็ low ที่มีนัยยะสำคัญเท่านั้นนะครับ ดังนั้นทุก high ทุก low ไม่ใช่ว่า จะเกิดนัยยะสำคัญขึ้น นัยยะสำคัญนั้นจะเกิดก็ต่อเมื่อเป็น higher high มีการยก high ยก low หรือ ถ้าเป็นแนวโน้มขาลง ก็ต้องมีการกด high กด low ลง แนวโน้มขาขึ้นต้องมีการยก high ยก low ขึ้น นี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ตรงนี้ครับว่า มันต้องเกิด เงื่อนไขนี้ high หรือ low จุดสูงจุดต่ำ high ก็คือจุดสูงนะครับ low ก็คือจุดต่ำ high กับ low นั้นจึงจะเป็น high low ที่มีนัยยะสำคัญ เข้าใจจุดนี้นะครับ เราต้องนำเฉพาะ high หรือ low ที่มีนัยยะสำคัญเท่านั้นที่มาใช้กับทฤษฎีดาวนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องมีวิธีสังเกต ไอ้เจ้า high เจ้า low ที่มีนัยยะสำคัญเราจะดูอย่างไร วันนี้จะเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ถ้าเราสามารถดูได้เรียนรู้ได้ เราก็จะสามารถนำไปใช้ได้ ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ใช้ได้จริง แล้วก็แค่ทฤษฎีนี้ตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วนะครับสำหรับการเทรดซื้อขายทองคำหรือสินค้าตัวใด ๆ ก็ตามนะครับ ทุกท่านเข้าใจตรงกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาเรียนรู้หา High หรือ Low ที่มีนัยยะสำคัญก่อนนะครับ แน่นอนครับ ในอดีตที่ผ่านมาเราดูแค่ราย day ครับ เราก็ดูแค่ราย day นะครับ เราจะเห็นว่าจากกราฟราย day ในอดีต เรามาเรียนรู้อดีตกันนิดนึงนะครับ เราจะเห็นอะไรบ้าง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ เราขยับไปดูเลยนะครับ ฮึบ เอาละครับ ขยับมาแค่นี้พอแล้ว ทุกท่านมองเห็นตัวเลขจาก pivot point ที่โชว์ไว้นะครับ จาก pivot point ที่โชว์ไว้นะครับ เราจะเห็นว่าหลังจากที่ราคาทำ high ที่ 1,916 เหรียญตรงนี้นะครับ หลังจากที่ทำ high ที่ 1,916 เหรียญตรงนี้ ราคาก็ลงมาทำ low ที่ 1,750 เหรียญตรงนี้นะครับ คำถามจึงเกิดขึ้นว่า low ตรงนี้เป็น low ที่มีนัยยะสำคัญไหม ก็ต้องตอบสมาชิกว่าตรงนี้ยังไม่ใช่ low จุดต่ำ low ก็คือจุดต่ำนะครับ LOW นะครับ High ก็คือจุดสูงนะครับ เข้าใจจุดนี้นะ โอเคครับเผื่อจะมีสมาชิกรุ่นเก่าๆบางท่านที่ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ แล้วเสร็จแล้วตรงนี้มีนัยยะไหมก็ต้องบอกว่ายังไม่มีนัยยะครับอดีตที่ผ่านมาเรายังไม่ไปมองครับ สมมุติว่าเรามองไม่เห็นมันนะครับ อดีตที่ผ่านมาเราสมมุติว่าเรามองไม่เห็นมันนะครับ เราก็ฆ่าทิ้งไปเลยนะครับ เราสมมุติว่าเราเห็นตั้งแต่ 1,916 เหรียญเป็นต้นมานะครับ สมมุติว่าเราเห็นตั้งแต่ตรงนี้นะครับ อดีตก่อนหน้านี้เราถือว่าเราไม่เห็นนะครับ เพราะว่าบางท่านเดี๋ยวจะไปมองอดีตก่อนหน้านี้ แล้วก็ไปย้อนไปอดีตตรงนั้น แล้วก็บอกว่าคุณยุทธพูดผิด ไม่เอาครับ เราดูตั้งแต่ตรงนี้ไปนะครับ โอเคนะ <laughs> เสร็จแล้วพอลงมาทำ low 1,600 1,750 ตรงนี้จึงเป็น low เฉยๆครับ แต่ยังไม่ใช่ low ที่มีนัยยะสำคัญ เพราะว่า low ที่มีนัยยะสำคัญจะต้องมีการยก high ยก low เกิดขึ้นนะครับ แล้ว high ที่มีนัยยะสำคัญจะต้องมีการ กด high กด low ลงมาครับ high นั้นถึงจะมีนัยยะสำคัญหมายถึงอะไร เรามาดูกันต่อเลยนะครับ หลังจากนั้นราคาก็วิ่งขึ้นไปต่อไปทำ high ที่ 1,833 เหรียญตรงนี้นะครับ เห็นภาพนะครับ อันนั้น ก็เลยเป็นคำถามว่าในเมื่อ low ที่ 1,750 ยังไม่ใช่ low ที่มีนัยยะสำคัญ เพราะว่าเพิ่งเกิดจุดต่ำแค่จุดเดียว ยังไม่มีการกด ยก high ยก low ขึ้น เพราะฉะนั้นจุดต่ำจึงยังไม่มีจุดต่ำที่มีนัยยะนะครับ แล้วจุดสูงล่ะ จุดสูงเริ่มมีนัยยะใช่ไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า high เริ่มกดต่ำลง เห็นภาพไหมครับ จากเดิม high ที่ 1,916 เหรียญ high ที่1 high ที่1นะครับ แล้วเสร็จแล้วกดต่ำลงมาเป็น low ที่1นะครับ อันนี้ low ที่1 แล้วยกขึ้นไปเป็น high ที่2เนาะ อันนี้เป็น high ที่2นะครับ พอยกไปเป็น high ที่2ราคาก็กดตัวลง ราคาก็กดตัวลงอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ ลงมาทำ low ที่ 1,679 เหรียญตรงนี้ นะครับ ราคาก็กดตัวลงมาอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้จึงเป็นจุดอะไรครับ จุดสูง 1 2 จุดต่ำ1 2จุดต่ำให้เป็น x y แล้วกันมันจะได้ไม่เหมือนจุดสูงเนาะไม่งั้นมันจะ 1 2 ซ้ำกันเดี๋ยวจะงงอีกนะครับ เพราะว่าสมาชิกบางท่านก็จะงงง่ายนะครับ บางท่านก็เข้าใจง่ายก็ไม่ค่อยงงครับ เราให้จุดสูงเป็น 1 2 3 4 5 เนาะให้จุดต่ำเป็น A B C แล้วกันนะครับ A B C เนาะอันนี้เป็น A จุดต่ำแรกเป็น A นะครับ จุดต่ำที่ 2 เป็น B เราจะเห็นว่า B ต่ำกว่า A ใช่ไหมครับ B จะต่ำกว่า A เพราะฉะนั้นแปลว่า จุด A จึงไม่ใช่จุดต่ำที่มีนัยยะสำคัญอะไรนะครับ แล้วก็ แต่ว่าจุดสูงที่ 1 เนี่ย เราจะเห็นว่ามีการกด High กด Low ลงถูกไหมครับ High จุดสูงลดตัวต่ำลงเป็นจุดที่ 2 จุดที่ 2 ไม่สูงกว่าจุดที่ 1 แล้ว จุดต่ำที่ 1 ก็มีการลดตัวต่ำลงเป็นจุดต่ำที่ 2 เป็นจาก A เป็น B ทำให้ จุดสูงที่ 1 เป็นจุดสูงที่มีนัยยะสำคัญครับ จุดนี้ครับ คือจุดที่มีนัยยะสำคัญครับ เนื่องจากมีการ ทำ จุด ต่ำที่ต่ำลงแล้วก็จุดสูงที่ต่ำลงมีการกด high กด low ลงตามภาษา คนที่คุยกันในหน้ากลุ่มไลน์นะครับ เราจะเห็นว่าเขาบอกเฮ้ยมีการยก high ยก low มีการกด high กด low นี่ก็คืออารมณ์นั้นครับเราใช้ภาษาชาวบ้านแบบนี้นะครับในการคุยแล้วกันครับทำ higher high ทำ lower low บางท่านก็จะเข้าใจได้ยาก ดังนั้นวันนี้เรามาใช้ภาษาแบบบ้านๆกันเลยนะครับโอเคนะทุกท่าน ตรงนี้เข้าใจนะครับ เราก็เลยได้ว่าจุด high ที่ 1 คือ 1,916 เหรียญเนี่ยเป็น high ที่มีนัยยะสำคัญเนื่องจากมีการกด high กด low ลง เข้าใจนะครับ ใครเข้าใจตรงนี้กด 5 มาคนละ 1 ตัวครับ ไม่เข้าใจกด 0 หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นต่อ เราจะเห็นว่าราคาทองคำมีการเด้งกลับนะมีการยกตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง high ครั้งนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ high ครั้งนี้อยู่ที่ 1,834 เหรียญ เห็นภาพไหมครับ high จุดที่ 2 1,833.95 นะครับ high จุดนี้อยู่ที่ 1,834 เนาะเป็นการทำ high ที่สูงขึ้นไหมครับทำ high ที่สูงขึ้นนะครับ high เราใช้เลข 1 2 3 4 5 เนาะ low เราใช้ A B C D E เนาะเราจะตายไปต่อนะครับ แค่เปลี่ยนสี นี่คือมีการยกตัวขึ้นแล้วทำ high ที่สูงขึ้นนะครับ พอมันมีการทำ high ที่สูงขึ้น ถามบอกว่า 1,679 เหรียญเป็น low ที่มีนัยยะสำคัญหรือยัง ณ จุดนี้ยังถือว่ายังไม่มี low ที่มีนัยยะสำคัญครับ เพราะว่า จากที่ยกขึ้นมาที่ 1,834 เหรียญเนี่ยยังไม่มีการยก low ครับ มีการยก high เฉยๆ ยังไม่ยก low เข้าใจใช่ไหมครับ มันต้องมีการยก low ยก high ในขาขึ้น ถ้าจะเป็นขาขึ้นเป็นการกลับตัวขึ้น จากการลงแล้วกลับตัวขึ้น ถ้าจะกลับตัวขึ้นได้ต้องมีการยก high ยก low เกิดขึ้น เข้าใจนะครับ มันถึงจะเป็นการกลับตัวขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจากขึ้นกลายเป็นลงเนี่ย มันก็จะมีการ กด high กด low ลง ก็คือต่ำลงเรื่อยๆ กับสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับอันตอนนี้มีการยก high และ เลข1มาและสีแดงนะครับ แต่ยังไม่มีการยก low เกิดขึ้น ดังนั้นเราก็เลยต้องรอดูต่อครับจากตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นต่อเลยครับว่าลงมาทำจุดต่ำที่ 1,721.71 เหรียญ อึ๊บแบบนี้ครับ พอลงมาทำจุดต่ำที่ 1,721 นะครับ ราคาก็เป็นการยก low ไหม ยก high เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ยก high ตรงไหน ยก high ก็คือพัน เลข1สีแดงกับเลข2สีเหลืองเนี่ย เลข1สีแดง มันมากกว่าเลข2สีเหลืองนะครับ ก็เป็นการ ยก high high ที่สูงขึ้นเรียกยก high นะครับ และเสร็จแล้วมาทำ low ที่ 1,721 ย่อลงมาจุด72 ตรงนี้นะครับ เป็น A สีแดงเนาะ เป็น A สีแดงนะครับ เราจะเห็นว่าเจ้า A สีแดงเนี่ย มันมากกว่า B สีเหลืองใช่ไหมครับมันมากกว่า B สีเหลือง เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงเป็นการยก low ขึ้น ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องนะครับ เพราะ ทำไมถึงยก ทำไมไม่กด low ก็ low มันมากกว่าเดิม จุดต่ำสูงกว่าจุดต่ำเดิม มีค่าที่มากขึ้น จึงเรียกว่ายก low ขึ้นครับ มีจุดต่ำที่ยกตัวขึ้นนะครับ high ยกตัวขึ้น low ยกตัวขึ้นปุ๊บ แล้วเด้งกลับ พอเด้งกลับปุ๊บตรงนี้ เราก็เลยได้ทันทีว่ามีการเด้งกลับทำ higher high ปึ้งขึ้นไป ทำ high ที่ 1,877 เหรียญ อันนี้เป็น high ที่2นะครับ เราก็เลยจะได้ว่าเจ้า B เนี่ย เป็นจุดต่ำที่มีนัยยะสำคัญทันที แต่ตอนที่มันทำ1สีแดงเนี่ยที่ทำ higher high หรือการยก high ขึ้นที่1สีแดงเนี่ยที่สูงกว่า2สีเหลืองเนี่ยยังไม่เรียกว่าเป็นจุดต่ำที่มีนัยยะครับ จนกระทั่งมันยก low ขึ้นที่ A นะครับ ยก low ขึ้นที่ A แล้วทำ higher high สูงกว่าจุดสูงที่1สีแดง ทำ high ที่2สีแดงสูงกว่า1สีแดงปุ๊บ ก็เลยทำให้ B เนี่ยเป็นจุดต่ำที่มีนัยยะสำคัญทันที เข้าใจตรงนี้นะครับสมาชิกทุกท่าน ตรงนี้เข้าใจกด 5 มาคนละ 2 ตัวแล้ว กด 5 มาคนละ 2 ตัวแล้ว ทีนี้เราก็เลยรู้วิธีหา High ที่มีนัยยะสำคัญกับ Low ที่มีนัยยะสำคัญเรียบร้อยแล้ว ใครเข้าใจวิธีหา High ที่มีนัยยะสำคัญกับ Low ที่มีนัยยะสำคัญกด 5 มาคนละ 1 ตัวครับ ต่อนะครับสมาชิกทุกท่าน ทีนี้ทุกท่านก็รู้แล้วนะครับ ครับเรามาทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับ <coughs> เรามาทบทวนกันอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามีหลายท่านเพิ่งกำลังเข้ามานะครับเพิ่งกำลังเข้ามาเรามาทบทวนกันอีกทีหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับมันเกิดอะไรขึ้นบ้างตรงนี้ จากราคาที่ 1,916 เหรียญนะครับตรงนั้นครับตรงนั้น ที่เราวงไว้สีเหลืองนะครับ ให้เป็นเลข1เนาะให้เป็นเลข1ราคาก่อนหน้านั้นไม่สนใจครับเรามาเรียนรู้ไม่สนใจราคาก่อนหน้านั้นพอได้ไฮที่ 1,916 เหรียญราคาลงมาทำโล ครั้งแรกให้เป็นจุด A สีเหลืองที่ 1,750 ตรงนี้นะครับให้เป็นจุด A สีเหลืองหลังจากทำโลจุดต่ำนะครับแล้วยกตัวขึ้นไปทำไฮอีกครั้งหนึ่ง ที่ 1,833 เหรียญเป็นเลข2สีเหลืองนะครับเราจะเห็นว่าไฮกดตัวลงถูกต้องนะครับไฮกดตัวลงเพราะนั้นไฮที่ 1,916 เหรียญ ยังคงไม่ใช่ไฮที่มีนัยสำคัญครับเพราะไฮกดตัวลงเฉยๆแต่ยังไม่มีการกดโล จุดสูงหรือไฮที่มีนัยสำคัญจะต้องมีการ กดไฮกดโลลง หมายถึงต้องมีการทำไฮที่ต่ำลง1ครั้งและต้องมีโลมีการทำโลจุดต่ำที่ต่ำลง1ครั้งจึงจะเรียกว่าจุดสูงนั้นเป็นจุดสูงที่มีนัยสำคัญ เข้าใจจุดนี้นะครับอันนั้นจุดที่1จะมีนัยสำคัญก็ต่อเมื่อมันลงมาทำจุด B ครับที่ 1,679 ซึ่งทำจุดต่ำที่ต่ำกว่า 1,750 เหรียญตรงนี้ครับพอทำจุดต่ำที่ต่ำกว่า 1,750 เหรียญตรงนี้ปุ๊บ ก็เลยทำให้โลที่ A เนี่ยมี lower low เกิดขึ้น จึงเป็นการกด high ลง 1 ครั้งจาก 1 เป็นเลข 2 high กดต่ำลงถือว่า high ได้กดตัวแล้วพอมี lower low ที่ต่ำกว่า A 1,750 สีเหลืองเราก็เลยได้ว่าจุดต่ำก็กดตัวลงด้วยพอจุดต่ำกดตัวลงปุ๊บ จึงเป็นการยืนยันนะครับพอทะลุทำ lower low ที่ต่ำกว่า A สีเหลืองนะครับ 1,750 จึงเป็นการกด high กด low ลงแล้วยืนยันว่าจุด1สีเหลืองคือ high ที่มีนัยยะสำคัญทันที สมาชิกเข้าใจจุดนี้นะครับนี่คือวิธีหา high ที่มีนัยยะสำคัญนะบางคนพอมันทำ high ปุ๊บพอทำ low Lower low เท่านั้นแหละ คุณ คิดเลยว่าตรงนั้นเป็น high ที่มีนัยสำคัญไม่ใช่ครับ คุณใช้ทฤษฎีดาวผิดนะครับ เพราะนั้นนั่นคือ high เฉยๆนะครับพอเกิด A เด้งไป 2 เนี่ย จากจุด A สีเหลืองเด้งไปทำ2สีเหลืองเนี่ย ณ เวลานั้นเนี่ยเป็น high 1จะเป็นแค่ high เฉยๆ เป็นจุดสูงเฉยๆ แต่ยังไม่ใช่ถึงขั้น high ที่มีนัยยะ จนกระทั่งมันทำ lower low ที่ต่ำกว่า A เป็นการกด high กด low ลง จุด 1 สีเหลืองจึงเป็น high ที่มีนัยยะสำคัญทันที เข้าใจใช่ไหมครับ ไม่ใช่ high ปกติ แต่เป็น high พิเศษ high มีนัยยะสำคัญนั่นเอง มันต้องเกิดเงื่อนไขการกด high กด low ลง นะครับ ก็คือจะเกิดการกลับตัวที่จุดสูงนั่นเองนะครับ การกด high กด low ลงก็คือยืนยันการเป็นขาลง เพราะนั้น high ที่เกิดขึ้นจึงเป็น high ที่มีนัยยะสำคัญทันที นั่นก็คือเป็นจุดกลับตัวนั่นเองนะครับ แล้วเราจะหาจุด low ที่มีนัยยะสำคัญได้อย่างไร เราก็มาต่อเลยครับ หลังจากเราได้ B สีเหลืองเสร็จแล้ว พอ B สีเหลืองเสร็จแล้วนะครับ เราก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันเป็น low ที่มีนัยยะสำคัญไหม แต่พอมันไปทำจุด 1 สีแดง เด้งขึ้นไปทำ1สีแดง ตรงนี้ยืนยันว่าเป็น low ครับ แต่ยังไม่ใช่ low ที่มีนัยยะสำคัญ เพราะอะไรครับ เพราะว่ายังไม่มีการยก high ยก low หากจุดต่ำหรือ low นั้นจะเป็นจุดต่ำที่มีนัยยะสำคัญ คือเลื่อนระดับความสำคัญขึ้นน่ะ เป็นจุดกลับตัวในขาลง ขาลง แล้วเป็นจุดกลับตัวขึ้น หรือที่เรียกว่า low ที่มีนัยยะสำคัญเนี่ยนะครับ ความหมายเดียวกันนะ อย่างงงนะครับ มันจะต้องมีการยก high ยก low ขึ้น จากขาขึ้นกลับตัวลง ขาขึ้นกลับตัวลง มีการกด high กด low ลง จึงจะเป็นลง แต่เวลาเป็นขาลงจะกลับตัวขึ้น ต้องมีการยก high ยก low ขึ้น จึงจะเป็นการกลับตัวขึ้น นี่คือเงื่อนไขนะครับ เข้าใจนะครับ หรือภาษาอังกฤษก็คือ higher high lower low เนี่ยแหละครับ แต่วันนี้เรามาแบบบ้านๆภาษาไทยนะฮะ เพราะฉะนั้นพอเราได้ B สีเหลืองที่ 1,600 ค่อยๆตามไปนะครับ 1,679 เหรียญแล้ว มันดีดตัวกลับ ราคาดีดตัวกลับไปทำ จุดสูงก็คือ high ที่ 1,834 เหรียญ เจ้า 1,834 เหรียญเนี่ยจุดสูงจุดนี้ มันจุดที่ 1 สีแดงทำ1สีแดงไว้นะครับ 1 สีแดงเราจะสังเกตเห็นว่ามันสูงกว่า 2 สีเหลืองเห็นไหมครับ มีค่าที่มากกว่า 2 สีเหลืองอยู่ที่ 1,833 1 สีแดงอยู่ที่ 1,834 แน่นอน 34 มากกว่า 33 ถูกต้องนะครับ โอเคนะ เป็นการยก high ขึ้น แล้ว low ล่ะยกหรือยัง low ยังไม่ยกครับ จนกระทั่งมาทำ low ไว้ที่ 1,721 ซึ่งให้เป็น A สีแดง พอมาทำ low ที่ A สีแดงปุ๊บ แล้วมีการเด้งกลับนะครับ high ยกแล้วมีการยก high แล้วเนาะ เหลือแต่ยก low ถูกไหมครับ ทีนี้พอเป็นการเด้งกลับปุ๊บ ทำ higher high ที่สูงกว่า 1,834 เหรียญตรงนี้ครับ พอทำ higher high ตรงนี้ปึ้ง มีการยก low ทันทีถูกต้องไหมครับ ยืนยันการยก low 1,721 สูงกว่า 1,679 หลังจากที่ทำ higher high ที่สูงกว่า 1 สีแดง หลังจากที่ราคาขึ้นแล้วทำสูงกว่า 1 สีแดงนะครับ ก็เลยทำให้ไปถึง 2 สีแดงนั่นเอง 2 สีแดงก็สูงกว่า 1 สีแดงนะครับ ถูกต้อง พอมันสูงกว่าปุ๊บ มันก็ยืนยันว่า A สีแดงคือจุดต่ำ พอยืนยันว่า A สีแดงจุดต่ำ เพราะนั้นมันก็เลยมีการยก low ขึ้น เพราะว่า A สีแดงมากกว่า B สีเหลือง เห็นภาพนะครับ A สีแดงอยู่ที่ 1,721 ส่วน B สีเหลืองอยู่ที่ 1,679 1,721 มากกว่า 1,679 เพราะนั้นจุดต่ำ A สีแดงจึงยกสูงกว่า B สีเหลือง ดังนั้น 1 สีแดงยก high เรียบร้อย A สีแดงยก low เรียบร้อย มีการยก high ยก low เกิดขึ้น จึงยืนยันว่า B สีเหลืองเป็นจุดต่ำที่มีนัยยะสำคัญ หรือเป็นการกลับตัวขึ้นนั่นเอง ดังนั้นนี่คือวิธีหาจุดกลับตัวหรือในขาขึ้นและจุดกลับตัวในขาลง จุดกลับตัวในขาขึ้นหรือที่เรียกว่า high ที่มีนัยยะสำคัญคือกลับลงนั่นเองนะครับ เป็นจุดกลับตัวลงจากขาขึ้นกลับตัวลง จุดนี้วิธีหาคือวิธีแบบนี้นะครับ แล้วเวลามันลงมานะครับ แล้วกลับตัวขึ้นจุดต่ำที่กลับตัวข้างล่างเนี้ยนี่ก็คือวิธีหานะครับ เป็น low ที่มีนัยยะสำคัญนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องมีการยก high ยก low ขึ้น ถูกต้องนะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งรอบที่ 3 เวลาเป็นขาขึ้น ราคาสินค้าเป็นขาขึ้น แล้วจะกลับตัวลง จุดกลับตัวหาอย่างไร นี่คือวิธีนะครับ เราก็เลยจะต้องหาด้วยวิธีสีเหลืองครับ วิธีสีเหลืองคือจุดกลับตัวในขาขึ้น ราคาขึ้นมาจะกลับตัวลง ต้องหาด้วยวิธีสีเหลืองนะครับ ต้องมีการกด high กด low ลง แล้วยืนยันด้วยนะครับ ยืนยันด้วยการทำ lower low ตรงจุดสีฟ้าตรงนั้นนะครับ เราก็จะได้จุดกลับตัวในขาขึ้น แล้วจุดกลับเวลาเป็นขาลง เวลาเป็นขาลง จะกลับตัวขึ้น จุดกลับตัวในขาลงตรงนี้ ก็สังเกตจากสีแดงครับ วิธีสีแดงมันจะต้องมีการยก high ยก low ขึ้น จึงจะยืนยันว่าจุด B สีเหลืองเป็นจุดกลับตัวขึ้น เข้าใจนะครับ นี่คือวิธีหาจุดกลับตัวนะครับ บางท่านใจร้อนก็ไม่ได้ครับ ต้องตามคอนเซปต์นี้เลยนะครับ โอเคครับ ไปต่อนะครับ จากตรงนี้ก็จึงเป็นวิธีที่จะหาจุดกลับตัวในขาขึ้นและขาลง ใครเข้าใจกด 5 มาคนละ 3 ตัวครับ ไม่เข้าใจกด 0 บางท่าน รู้จักทฤษฎีดาวครับ แต่ไม่รู้จุดนี้ ไม่รู้จุดนี้ แค่ทำ lower low ก็นึกว่า อันนั้นจะเป็นจุดกลับตัวแล้ว หรือแค่ทำ higher high ครั้งแรกก็นึกว่ามันกลับตัวแล้ว แล้วก็ถูกหลอก แล้วก็ถูกหลอกนะครับ ถูกตลาดหลอกครับ เพราะว่า มันต้องยืนยันด้วย low ด้วย ไม่ใช่ มันต้องยืนยันทั้ง high ทั้ง low ครับ ว่าเป็นการกลับตัว ไม่อย่างนั้น ราคาก็จะไม่ใช่เรียกว่าการกลับตัวครับ บางครั้งมันทิ้งตึ้งแล้วมันก็เด้งกลับเลย ถีบเราหน้าหงายบ่อยครั้งมากนะครับ ที่สมาชิกจะถูกถีบหน้าหงายกลับมาครับ เนื่องจากว่าไม่รอการยืนยันทั้ง high ทั้ง low แล้วคิดว่ามันยืนยันแค่ high หรือยืนยันแค่ low แล้วก็นึกว่ามันกลับตัวแล้ว แล้วก็ใจร้อนนะฮะ อารมณ์ร้อนใจร้อนแล้วก็ action ไป โดยที่ไม่รอการยืนยันทั้ง high ทั้ง low มันต้องยืนยันทั้ง high ทั้ง low ครับว่ามีการยกตัวมีการกดตัว จึงจะเรียกว่าจุดก่อนหน้านั้นคือจุดกลับตัวนะครับ ทุกท่านเข้าใจตรงกันนะครับ เข้าใจกด 5 มาคนละ 3 ตัวนะครับ ไม่เข้าใจกด 0 เมื่ออธิบายอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูสถานการณ์ปัจจุบันด้วยกัน เราไปดูสถานการณ์ปัจจุบันด้วยกันด้วยทฤษฎีดาวครับ โอเคนะ เราแค่ต้องการหาจุดกลับตัวนี่แหละ เข้าใจนะครับจุดนี้นะครับ ไปกันเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่กลับตัวมันก็จะเป็น downtrend เป็น uptrend ต่อไปนะ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับสำหรับแนวโน้มในวันศุกร์วันนี้จะมี 3 กรณีนะครับ กรณีที่ 1 คือลูกศรสีแดง กรณีที่ 2 ลูกศรสีฟ้า กรณีที่ 3 ลูกศรสีเหลืองนะครับ ตามนี้เลยครับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ